เรื่องเล่าปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ญาณทิพย์หยั่งรู้อนาคต ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ท่ามกลางความร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ มีวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง เป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่พระครูวิริยคุณ ผู้เป็นที่เคารพรักของเหล่าศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศ หลวงปู่เป็นที่เลื่องลือถึงกิตติศัพท์ด้านญาณทิพย์ สามารถหยั่งรู้อนาคต ดุจดั่งมองทะลุผ่านม่านหมอกแห่งกาลเวลา เช้าวันหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่กำลังนั่งเจริญสมาธิอยู่ในกุฏิ ร่างกายของท่านพลันมีอาการร้อนเผา ดวงตาที่เปี่ยมเมตตาของท่านเบิกกว้างขึ้นอย่างฉับพลัน ภาพนิมิตอันน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นในสมาธิของท่าน เป็นภาพของนายบุญมี ลูกศิษย์คนสนิทของท่านกำลังขับรถกระบะคันเก่าที่เพิ่งซ่อมแซมเสร็จ มุ่งหน้าไปตลาดตามเส้นทางที่คุ้นเคย แต่แล้วภาพนั้นก็พลันเปลี่ยนไป รถกระบะของนายบุญมีกำลังจะพุ่งชนกับรถบรรทุก10 ล้อที่เสียหลักกลางโค้งด้วยความเร็วสูง บุญมีเอ๋ย วันนี้อย่าเพิ่งไปตลาดเลยนะลูก เสียงอันอ่อนโยนแต่เปี่ยมด้วยอำนาจของหลวงปู่ดังขึ้น ทำเอากรรมการวัดที่กำลังกวาดลานวัดอยู่ถึงกับสะดุ้ง นายบุญมีซึ่งกำลังจะสตาร์ทรถกระบะคู่ใจ ได้ยินเสียงเรียกของหลวงปู่จากศาลาการเปรียญ ก็รีบเดินเข้าไปด้วยความสงสัย หลวงปู่ครับ มีอะไรหรือครับ หลวงปู่มองหน้านายบุญมีด้วยสายตาที่ฉายแววของความห่วงใยอย่างสุดซึ้ง บุญมี วันนี้รถเจ้ามีเคราะห์ อย่าเพิ่งนำออกไปไหนเลยนะ ให้จอดไว้ที่วัดก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นายบุญมีเกิดความแปลกใจและคนไม่เข้าใจ เหตุใดหลวงปู่ถึงห้ามไม่ให้ตนเองนำรถออกไป ทั้งๆที่รถก็ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่มาอย่างยาวนาน เขาก็เชื่อฟังคำของหลวงปู่ และนำรถกระบะไปจอดไว้ในโรงเก็บรถของวัด ตลอดทั้งวัน นายบุญมีรู้สึกกระวนกระวายใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งช่วงบ่าย เขาได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่า เกิดอุบัติเหตุรถชนกันอย่างรุนแรงที่บริเวณโค้งบ้านหนองกบ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เขาจะไปตลาดในวันนั้น รถกระบะคันเก่าของเขา ถ้าหากได้ออกไปในวันนี้ ก็คงจะต้องเผชิญหน้ากับรถ10 ล้อคันนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อได้ทราบข่าว นายบุญมีถึงกับขนลุกซู่ นึกถึงคำพูดของหลวงปู่ที่ห้ามไม่ให้ตนเองออกจากวัดในวันนี้ เขารีบวิ่งไปหาหลวงปู่ด้วยความตื้นตันใจ หลวงปู่ครับ ขอบคุณหลวงปู่มากครับ ที่ช่วยชีวิตผมไว้ หลวงปู่เพียงแค่ยิ้มรับ แล้ววางมือบนศีรษะของนายบุญมี บุญมีเอ๋ย สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้ว กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งนั้นมิอาจหนีพ้นไปได้ ด้วยบุญกุศลที่เราได้สั่งสมไว้ และความเมตตาของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงรักษาใจให้ดี หมั่นทำความดีอยู่เสมอ ข่าวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่แพร่สะพัดไปทั่ว ทำให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมายังวัด เพื่อกราบสักการะขอพร และฝากตัวเป็นศิษย์ บางคนมาด้วยความสงสัย แต่สุดท้ายก็ล้วนแต่ศรัทธาในพลังจิตอันแกล่กล้า และเมตตาธรรมอันไร้ขอบเขตของหลวงปู่ หลวงปู่มิได้แสดงตนว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่การกระทำอันเปี่ยมด้วยความห่วงใยลูกศิษย์ทุกผู้ทุกนามนี้เอง ที่ทำให้ท่านเป็นที่รัก และเป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชนตลอดไป